เนื่องจาก part ที่แล้วนะครับ เราได้ทำการลง dungeon แล้ว สนุกมาก part นี้ผมก็เลยอยากจะลอง ลงอีกครับผม ติดใจระบบการต่อสู้ของเกม Sword of Justice มากครับ ไป คราวที่แล้วเราผ่านด่านสำนักภาพชิวหลานแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาลอง dungeon อันที่สองนะครับผม แม่น้ำชิงหมิง มาเดี๋ยวเรามาลองดูกันครับว่า เรา จะลุยเดี่ยวคนเดียวไหวไหม เริ่มเลยนะครับ ไป let's go แน่ ถึงแม้ว่าจะเป็นผู้เล่นเดี่ยวนะครับ แต่ก็ มีอ่า เอ ไอ นะครับ มาช่วยในการต่อสู้นะครับผม พี่ชายข้าสืบเชื้อสายจากตระกูลนายพลสามรุ่นเลยนะ โอ้โห ขนาดนั้นเลยเหรอฮะ
山下江湖多有纷扰，师姐会一直伴你走。
เข้าไปเลยเหรอ ขึ้นเรือ เฮ้ย เจ้า ไปดูหน่อยสิ ฮ่าฮ่าฮ่า เนื้อที่ข้าฝากฝังเปลือกสาดไม่มีทางคายออกหรอก จัดแถวเลยพี่น้องของข้า เฮ้ยเฮ้ย
纷乱，
อืม
千万要小心。
อืม อืม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ย่า อุ้ย โอ้นะ
逞强，先调息片刻吧。
สุดยอด อืม
四处纷乱，
อืม
花雨簌簌，借风流。
เฮ้ย ท่าท่านพี่ ย่อย่อ โอ้ มัน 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 ติดใจฮะ นี่ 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 เย้ย
莫逞强，
เย้ย
先调息片刻。
ย่า เป็นไงล่ะ โอเค หมดแล้วครับทุกคน ลุยกันต่อ นะ เรือลำต่อไป เทียบท่า ยี่ มาก่อนเลยครับ คนแรก มาเลย โอเคครับ
四处纷乱，可千万要小心。
นี่นี่มีเพื่อนฮิว มีเพื่อนฮิวแล้วเพื่อนโจมตี สุดยอด อือ
花雨簌簌，
เยอะ
先调息片刻吧。
นี่มันอะไรกันเนี่ย นี่มันมีแต่คนโหดทั้งนั้นเลยเหรอเนี่ยฮะ หมดยัง หมดยัง ไม่หมดครับ อืม ลุยต่อฮะ
可千万要小心。
อืม นอกจากลงดันสนุกแล้วนะ เราได้ เรายังได้สามารถปั๊มเวลได้อีกนะครับ โอ้ยพี่เบิ้ม นะ เหอชง มาเลย อืม
四处纷乱，可千万要小心。
กลิ้ง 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 หมัดระเบิด เออ เฮ้ย ย่อย่อ เอ้ย ย่อ ปลดการควบคุม
你外出历练一番。
เรียบร้อย รับรางวัลเลย ครับ โอเค เราได้ไปต่อแล้วนะ เรากำลังทำการขี่เรือนะครับ ไปครับ ไป เรือเรากำลังแล่นนะฮะทุกคน เออ และนี่ก็คือระบบเดินเรือของเกม Sword of Justice นะครับ นี่เนี่ยชนเลยแล้วกัน การชนนี่ก็คือเป็นการเทียบท่าเรือชนเรือนะครับ แล้วพอเทียบท่ากับเรือชนเรือเสร็จปุ๊บ แล้วก็ขึ้นเรือได้อย่างง่ายดายยังไงแล้ว โอเค ฮึบ ปึ๊บ นี่เป็นไง แล้วก็ลุยครับ อืม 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 อืม
可千万要小心。
อื ม เวลห้าสิบแล้วทุกคน เอ้ย ย่า
花影岁岁岁桃
เฮ้ย อืม ลูด
切莫逞强，
อื ม
调息片刻吧。
โอ้ย สนุกจังโว้ย
唐大侠过奖。
อย่าสนุกแบบนี้นะฮะ อย่าลืมมาดาวน์โหลด Sword of Justice กันนะครับ ทั้ง Playstore และ Appstone เลย หรือจะโหลดใต้คลิปนี้ก็ได้ โหลดเลย โหลดเลย แต่เกมยังไม่จบนะครับ ไปกันต่อ ไปครับเพื่อนๆ ไป ไหน ทางนั้นหรือ ย่า ข้ามาแล้ว นี่แน่ ฮะ กลุ่มโจรโหด อย่างนั้นหรือ
可千万要小心。
อืม
花影岁岁
รูด ย่า
切莫逞强，
อุ้ย
调息片刻吧。
เวลขึ้นเร็วมากฮะ
此处纷乱，可千万要小心。
มันมาครับทุกคนอืม
切莫纷乱，可千万要小心。
แล้วเราเป็นสายหมัดนะครับ อะไร อะไร ดูดนะ ดูดนะ นี่ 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 นี่
切莫逞强。
บอกเลยว่าอย่างนัว ไม่เคยกลัวอยู่แล้ว
你歇会儿，
โอเคครับ ไป ไปขี่เรือต่อ ขี่เรือ เอาเลยครับ อ่า เทียบท่า เทียบท่า
还剩最后一艘了，追上去看看。
เหลือแค่ลำเดียวนะ ไปตามดูกัน สินค้านั่นน่ะ อยู่ไหน มา ระยะไกลเกินไป ต้องเอาสมอเข้าไปใกล้ เออ โอ้ สมอเรือหนักมาก <laughs> ล้มไปแล้วครับ
你先休息，
จะพักก่อน เดี๋ยวเขาจัดการให้เองนะ มา โอ้โห เขากระโดดมากันเลยเหรอ โอ้ พี่เบิ้มอีกคนนึงครับ จินเจียงฮั่น
此处纷乱，可千万要小心。
น่าจะตึงนะตัวนี้ แล้วเป็นยังไงครับ จินเจียงฮั่น เดี๋ยวโดนหมัดของฉัน หมัดระเบิด ตูม เออ เจาะเกาะ เจาะเกาะ
岁岁。
แล้วก็ท่า skill ของศิษย์พี่ เฮ้ย เด้อ นี่ อืม ลูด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  มันระเบิด อืมเฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ย นี่แน่ เฮ้ยกลัวเหรอ ย้ายโอ้โหมัน เอ้ยอืม พลิกคว่ำแผ่นดิน อืม รับของฟรีฮะ รับของจากดันเด มา นี่นี่นี่แล้วใครคือ เอ็ม วี พี ก็ต้องผมสิครับสุดหล่อยังไงเล่า เออแล้วก็นี่คือฉากจบ ของดันเจียนนะครับผม ก็ได้รับของที่ต้องการนะฮะมากมายเหลือเกิน สุดยอดเลยครับผมไป นะ เออขอบคุณครับที่มาแบกนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ โอเคฮะถ้าเสร็จ quest แล้วก็ออกนะทุกคนก็สามารถ เล่นเป็นจอมยุทธสุดเท่แบบนี้ได้นะฮะที่เกม Sword of Justice นะครับผม อย่าลืมดาวน์โหลดกันเยอะๆนะครับ BOSSUN กำลังรอทุกคนอยู่นะฮะ มาเป็นหนึ่งในใต้หล้ามาเป็นหนึ่งในยุทธภพกันนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับ